เลิกงานแล้วค่ะ รอท่านชายอยู่ ท่านชายว่าท่านมาอยู่ท่านชาย มาแล้วผู้หนึ่ง ไปยืนตากแดดดีกว่าหนาว เลิกงานเรียบร้อย วันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ ทำงานเมื่อยคือเก่าล่ะ ตัวเบส ตัวสัตว์ตัวเล็กๆ เห็นบ่คะ ถ้าไม่ส่องด้วยกล้องก็บ่เห็นตัวน้อยหลาย อันนี้ก็คือดอกไม้ต้นหญ้า อันนี้ก็คือดอกไม้บ้านไม้ ดอกไม้ที่ที่ทำงานค่ะ งามบ่ ดอกอีหยังเขาเอิ้น ปลูกน้อยโพด ลมแรงมากเลย ลมแห้ง อันนี้ก็ต้นอีหยังนี่ มาแล้วท่านชายมาแล้ว ท่านชาย ไม้สกาเจ เห็นตะเกิบนี่ก็พ่อล่ะ มันห่อนหลายข่อยก่อขาขึ้นเห็นมัน อากาศร้อนมาก สามสิบองศา โอ้ย ปิดประตูก่อนนะคะ หิวข้าวจังเลย เหยือก and hope. What is ook W C? โอ้ย ฝนก็ตกวันนี้ ทั้งแดดออกทั้งฝนตก ฝนตกแห้งแห้ง Wie?
Cedric.
Oh ja, Satrek? Satrek, werken hier, Satrek? Ik...
Ja, vier vier vijf vandaag.
Oh, die man. Oh, hij waarom hij komt hier?
Ik heb geen idee.
เห็นน้อยๆก็พอค่ะ เบิ่งเด็กน้อยเขาเรียนขี่จักรยาน เห็นบ่ พ่อแม่เขาสิสอน สอนให้ขี่จักรยานเป็น เพราะว่าคนที่นี่ เด็กน้อยต้องขี่จักรยานไปโรงเรียนยามนั้น เขาสิฝึกลูกเขาตั้งแต่น้อยๆเห็นบ่ ต้องเรียนรู้ตั้งแต่เกิด ย่างเป็น ย่างเป็นได้ปีสองปีก็ ปีหนึ่งสองปีก็ซื้อจักรยานให้แล้ว หัดเรียนรู้ เอ้ยเมื่อยค่ะเมื่อยทำงานเมื่อยเร่งตามออเดอร์ งานตามออเดอร์พึบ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  แล้ว จักรยานไม่จับแฮนด์ เนี่ยถ้ารถไฟมาเฮ็ดสถานีว่างนี่สำบายข้อยเลยนี่บ่มาเฮ็ดซะ ที่แรกว่าสิเฮ็ดมีโครงการว่าสิเฮ็ด แต่ก็ไม่ทำ เนี่ยข้อยได้ปั่นมาจั่งซี้ปั่นไปปั่นไปสถานีพู้น เห็นบ่ป่ารกรกว่างนั่น รกรกไปนั่นแล้วก็ตรงไป แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดทางตรงเขาเฮ็ดทางอ้อมเป็นวงกลมข้อยก็เลยต้องปั่นจักรยานเป็นวงกลม ปั่นไปคือยายนี่ล่ะยายนี่เฒ่าเฒ่านี่ก็บ่แม่นเจ็ดสิบแล้วบ่นะเลาก็ยังปั่นอยู่ล่ะ คนแก่แก่
Oh, der Kack.
Kapot. Mijn schatje kapot vandaag. Hij heeft hard gewerkt. โอ้ รถขึ้นโนนอึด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  เกือบขึ้นโนนบ่ได้ โอ้ยหิวข้าวเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้น้อ มีสเต็กอยู่สามชิ้น สเต็ก เดี๋ยวผัดทำผัดผักเพิ่ม เมื่อวานกินอันนั้น ติ่มซำบ่ แซ่บอยู่ ซื้อมานึ่งเอาซื้อมานึ่งแล้วก็กิน ฝรั่งบ่กินนำดอก กินผู้เดียวกินบ่เบิดห่อมากินที่ทำงาน ก็โอเค อร่อยดี น้ำจิ้มอร่อย ที่ดินที่ดินตรงนี้มันอยู่ใกล้สายไฟแรงสูงเขาเลยบ่ปลูกหยัง ปลูกแต่หญ้า แต่ปลูกข้าวโพดอะไรก็เฮ็ดยาก อยู่ใกล้สายไฟ อดทนไปค่ะ เมื่อยแอ้แล้เมื่อยทั้งอ้ายฝรั่งข้อยก็เมื่อยนำกันนั่นล่ะสองคนต่างเมื่อยต่างช่วยกัน คนงานมันเขาไปพากัน holiday อยู่คนงานมาบ่ทันเต็มที่ คนงานมันก็บ่พอเราก็ต้องเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาเร่งมือเอาเฮ็ดเอาเอง ทำเอง ป่าข้าวโพดป่านี่งามโอ้ยออกฝักแล้วอยากกินเด้ข้าวโพดหวานบ่นี่ Sweet ไหม Sweet
Nee, dit niet. Het is koeienvoer.
<laughs> หักไปต้มมันต้มกินได้บ่หั้นดอกมันหวานบ่หั้นดอก เพิ่นว่าไม่หวานอาหารสัตว์เพิ่นว่าแต่ก่อนนี่ข้อยเคยไปหลอยแต่สิบบ่แม่นสิบแปดปีสิบแปดปีที่แล้วบ่ข้อยสิบแปดหรือยี่สิบปีที่แล้วข้อยไปโรงเรียนข้อยไปโรงเรียนบัดทีนี้ขี่จักรยานเนาะข้าวโพดมันน่ะงามงามซึบลึบอยู่ข้างข้างทางจักรยานข้อยก็ว่าข้าวโพดนี่มันกินได้บ่มันคืองามแท้ก็เลยลองหักไปเบิ่งหักเอาไปสามสี่ฝักนี่ล่ะบ่ได้เอาหลายดอกเอาไปแล้วเอาไปเฮ็ดลองเฮ็ดเขาว่าอาหารเป็นอาหารสัตว์ก็เลยเอาไปเฮ็ดข้าวปาดลองเบิ่งเออเฮ็ดข้าวปาดแซ่บอยู่เอาไปตำเอาไปตำตำแล้วบีบเอาน้ำมันเฮ็ดข้าวเอาไปกวนเฮ็ดข้าวปาดใส่น้ำตาลใส่นั่นใส่นี่ลงไปแล้วก็เทกวนเทใส่ถาดแซ่บอยู่เดะล่ะข้อยก็ว่าเออคือสิแซ่บแซ่บอะเนาะสิแซ่บแซ่บมื้อรุนมาข้อยก็ไปหลอยเอาอีกสองสามฝักหลอยหกฝักนี่ล่ะทั้งเบิดที่แรกเอาไปสามฝักเอามาก็มาเอาอีก <laughs> เขาคือสิบ่ว่าหยังดอกติเขาปลูกไว้ให้งัวให้ควายเนาะเราแค่เอาแต่สามหกฝักอยากนอนขึ้นทางด่วนแล้วค่ะโอ้ยข้อยเมื่อยเด้ เมื่อยก็ต้องอดทน ก็บ่ได้เฮ็ดเพื่อผู้ใด เฮ็ดเพื่อเจ้าของ จำไว้ว่าเพื่อเจ้าของ ไม่ได้ทำเพื่อใคร ทำเพื่อตัวเอง ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ อยากนอน มื้อนี้สินอนก่อนบ่หรือจั่งใด คือมาอยากนอนแท้ แต่ว่ามื้อคืนนี่นอน นอนสี่ทุ่ม สี่ทุ่มหลับดี มื้อคืนน่ะหลับ มันเริ่มสิปรับตัวได้แล้วอะนะ เริ่มสิปรับตัวได้แล้ว ไปเรื่อยๆค่ะ ฝนตกแรงช่วงตอนเที่ยงเที่ยง ตอนพักกินข้าว ตกแรง มืดฟ้ามัวดินมา ธรรมดาสิไปนั่งกินข้าวอยู่ข้างนอก บ่กินในห้องอาหารมันถ้าอากาศมันร้อนร้อน ออกไปกินข้าวข้างนอก เพราะว่าจักหน่อยอีกเดือนสองเดือนมันก็เซาร้อนแล้วเนาะ ไปอาบแดดไว้ ไปตากแดดไว้ แสบตา โอ้ย งัวก็นอน งัวบ่กินหญ้า แดดมางัวก็พากันนอน งัวควายมันก็คือคนนั่นล่ะ มันก็กินสามคาบสามเวลา แต่ว่าคน คนเอาให้มันแค่สองคาบ ให้อาหารมันสองเที่ย แต่ว่าข้อยเลี้ยงข้อยให้มันสี่ห้าเที่ยพู้นล่ะข้อย ให้มันกินจนว่าท้องป่องท้องไข่อ่องลอง จนว่าอ้วน ธรรมดาสามเที่ย ข้อยว่าสามเที่ยดี กินคือคน ยามมื้อเช้า หกโมงเช้ามา หกโมงเช้า ไปฮอดสิบเอ็ดโมง หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง มันสิกินงับงับงับกินอยู่ซั้นนั่นล่ะ ยืนกิน จากสิบเอ็ดโมงไปหาเที่ยงบ่ายสอง มันสินอน มันสินอน นอนแล้วมันก็สิเอา เอาออกมาหยำ มันก็สิคายหญ้าออกมาย่ำ เทิงนอนนำหั้นล่ะ นอนแล้วก็ย่ำ นอนไปฮอดบ่ายสอง พู้นน่ะงัวงัวงัวค่ะงัว หลายคักฟาร์มนี่ บ่ายสอง เว้าเรื่องงัวเจ้าของดอก บ่ได้เว้างัวผู้อื่น สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง เที่ยงฮอดบ่ายสอง พอเราเห็นมันเห็นเราย่างมาใกล้ใกล้มันสิยืน ซึบลุกขึ้น ยืน ยืนแล้วก็สิย่างไปหา อั่น กระบะหญ้า ถึงเวลาฉันจะกินแล้วหั้นนะ สิว่าจั่งซั้นล่ะ มันสิย่างไป ฉันจะกินอีกแล้วนะ จั่งซี้นะ ไปยืนท่า ยืนท่าเรา ข้อยก็สิมีหว่างเก็บหญ้าเนาะ ข้อยสิเก็บหญ้า หว่างเก็บหญ้าข้อยมันสิเป็นห้องน้ำ เป็นห้องเย็น ถ้าข้อยมีหญ้าสดข้อยไปเก็บไว้ในนั้นมันก็ มันก็สิเก็บได้หลายมื้อ เวลาไปเกี่ยว เกี่ยวหญ้ามาก็เอารถไถนาไปเกี่ยวแล้วเอามาหลายหลาย ยัดใส่ถุงปุ๋ยเทื่อละสิบสอบ เทื่อละสิบสองกระสอบ เอามาให้มันกินได้สองมื้อสามมื้อจั่งซี้นะ ให้มันกินมื้อละห้ากระสอบ ห้าสอบปุ๋ย ยามมื้อเช้าเอาให้มัน เทใส่รังนั่นล่ะ แล้วมันก็สิกินของมัน กินแล้วแล้วสิบเอ็ดโมงมันก็นอน นอนแล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง เที่ยงแล้วก็บ่ายหนึ่ง บ่ายสองมันก็นอน บ่ายสองกว่ากว่าก็บ่ายสามมันก็เริ่มลุกขึ้นมากิน ต้องเอามาเทให้มันอีก ก็กินไป กินไปฮอดสี่โมงห้าโมง กินแล้วมันก็นอน บ่นอนมันก็เล่น บัดทีนี้ เวลามันรู้ว่าเราสิเข้านอนเนาะ ก่อนเราสิเข้านอนเราก็เทให้มันอีกจักสอบ มันก็ลุกขึ้นมากินคือเก่า ก็กินตามประสามันนั่นล่ะ กินกินกินเล่นไปมันก็นอน ให้มันสามเวลา เช้า บ่ายสอง บ่ายสาม แล้วก็ประมาณสองทุ่ม ทุ่มสองทุ่ม เทไว้ กินบ่กินก็เรื่องของมัน แต่ว่าก็เท มีหญ้าแห้ง มีเฟียง มีหยังก็เอาใส่รังไว้ มันหาซอกกินเองดอก กินดีดี บ่มีหญ้า ถ้ามีเฟียงอยู่ในนั้นมันก็หาซอกกินเฟียง กินแล้วก็นอน บ่ซั้นก็เหลียวแนมเรา เราสิออกจากบ้านก็ร้องนำก้น ไปไส คือบ่เอาข้อยไปนำ ก็สิว่า เอาข้อยไปนำแหน่ บัดยามเราสิพาออกไปกินหญ้าลงทุ่ง จูงไปย่างบ่รู้จักสิไปทางใด ย่างบ่อยากไป สิให้เราย่างนำหน้า ให้เราจูงเชือกออกนำหน้าจั่งค่อยสิไปเป็น ถ้าสิ สิให้ย่างออกต่อหน้าบ่ย่าง บ่รู้จักคำสิไปงัวก็ดาย ต้องให้เราย่าง ย่างออกหน้าแล้วก็จูง จูงมัน มันก็จั่งค่อยย่างนำก้น งัวเขาเลี้ยง ไปซื้องัวเขา เขาเจ้ามางัวเลี้ยงฟาร์มจั่งใดบุ งัวฟาร์ม ก็บ่เลย มันก็เลยบ่รู้จักคำสิไปไสมาไสเป็น แต่ว่า อั่น อั่น ช่วงนี้ อั่น มันเป็นหน้าฝนเนาะ บ่ หญ้าอยู่ทางใดก็บ่อึด นำข้างทางบ่อึด ลางเทื่อก็ลูกสาวก็จูงออกมากินรั้วข้างบ้านนั่นล่ะ ข้างบ้านหญ้าก็เกิดซึบลึบขึ้นมา ก็ข้อยก็ปลูกไว้แหน่ ปลูกหญ้าพันธุ์อิสราเอลไว้บักหลาย ก็ยาวขึ้นมาก็ลูกสาวก็จูงเอามันออกไปมากินข้างนอก มันก็กินจนเบิด กินจนหล่อน แล้วก็ปล่อยให้มันรกรก เอางัวมากินแป๊บเดียวก็เบิด เพิ่นยามหั้นตั่ว เพิ่นได้ย่างข้างนอกบ้าน เวลาเห็นประตูหน้าบ้านเปิดยามใดเต้นออกจากคอก คอกสูงปานใดมันก็เต้นออก เต้นออก แล้วก็แล่นไปหาประตู มันรู้ว่าปล่องนั้นคือปล่องออก งัวก็ฉลาดฉลาดงัว โอ้ย วันนี้หิวข้าวจังเลย ก็ญ้อนข้อยบ่กินข้าวมันก็เลยหิว มื้อนี้ข้อยเอา อั่น ติ่มซำมาล่ะ สิสามสี่ตอน ติ่มซำมาแล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ลวกผัก แล้วก็ผลไม้ต่างต่าง กินส่ำนี้ตอนบ่าย ก็ญ้อนมันก็เลยหิว หิวไว มันบ่อยู่ท้อง มันไม่มีเนื้อสัตว์ สิได้บ่ ลูกกับแม่ใส่สีเดียวกัน แม่เพิ่นก็สิคิดบ่ออก อ่า ลูกฉันก็ใส่เหมือนฉันนี่แหละ ก็ซื้อให้มันคือกัน คือข้อย แต่ก่อนนี่ข้อยก็ เวลาข้อยซื้อหยังข้อยก็คิดใส่ลูก ข้อยก็ซื้อนำ แม่ใส่ อุ้ย ขับรถจั่งใดน่ะ คันนั้นซุเจ้าเห็นบ่ ข้อยถ่ายไว้นั่น แซงจ้อจ้อ บ่พอเมตรสองเมตรมันแซงปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเลย มันบ่ย้านบ่ เซียน มีแต่เซียน เริ่มปวดคิง เริ่มปวดคิงแล้ว เจ็บเนื้อเจ็บตัว คิดยากวันศุกร์ ฝนตกห่ำก็ต้องเอาเสื้อกันฝนมานำ เสื้อกันฝนกางเกงกันฝนติดกระเป๋าไปนำ ถ้าทำน้อยน้อยก็เสียดายเงินเนาะ ทำงานสี่มื้อก็เสียดายเงิน ทำห้ามื้อมันก็ได้หลาย ทำไปซะก่อนอดเอา บ่ทันได้เฒ่าคัก เฒ่าเฒ่าจักหน่อย เฒ่ากว่านี้ก่อน เฒ่าจักห้าสิบห้าว่ะ จักห้าสิบห้า อีกหลายปีเติบอยู่ กว่าสิทำจักสี่มื้อ สี่มื้อสามมื้อก็ได้ สี่มื้อก็ได้ แต่ว่าเขาเจ้าสิให้เฮ็ดบ่ล่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดน้อยโพด ส่วนมากก็ผู้เฒ่าก็เขาพากันขอ ผู้เฒ่าใกล้เกษียณพากันขอทำสี่มื้อก็ได้อยู่ เห็นบ้านพักคนชราไหมคะ เห็นว่าผู้ใดเก็บเงินสะสมไว้หลายนี่คือบ้านผู้เฒ่านี่ ผู้เฒ่ามาอยู่รวมกัน อยู่ห้องไผห้องมัน อยู่ห้องไผห้องมันแล้วก็มีเฮ็ดคนกับข้าวกับน้ำเฮ็ดให้กินพร้อม มีคนดูแล มีคนทำความสะอาด แต่ก็แพง สำหรับผู้ที่เกษียณแบบทำงานเก็บเงินไว้หลายหลาย ก็มีคนเลี้ยงบ่ต้องให้ลูกหลานมายากนำ อยู่รวมกัน เขาเจ้าอยู่รวมกัน อยู่ห้องไผห้องมัน ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ bye bye นะคะ Tot volgende keer นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สำบายดี bye bye Doei doei tot volgende keer เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝอยการเดินทางเมื่อยแอแลการทำงาน